ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Auto ช่องของคนรักรถที่คุณไว้ใจได้สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถ SUV รุ่นยอดนิยมจาก Honda ที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมายาวนาน กับโฉมใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบหก ที่พลิกดีไซน์และเทคโนโลยีไปอีกระดับ นี่คือ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V ที่สุดของ SUV ครอบครัวที่มาพร้อมความหรูความล้ำและความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน เริ่มตั้งแต่ภายนอก Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบภายใต้ปรัชญา Modern Rugged ที่ผสมผสานความเรียบหรูและความบึกบึนได้อย่างลงตัว ไฟหน้าเลดขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ทรงเรียวยาว พร้อมเส้นไฟ ดี อาร์ แอล แบบคมชัดกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำ Piano Black รับกับกันชนหน้าสไตล์สปอร์ตเส้นสายตัวถังคมชัดตั้งแต่หัวจรดท้าย บ่งบอกถึงความทันสมัยที่ไม่ทิ้ง ดี เอ็น เอ ของ CR-V แบบเดิม ด้านข้างตัวรถมีความยาวและฐานล้อที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ทำให้ห้องโดยสารกว้างขวางยิ่งขึ้น ซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วในรุ่นท็อปเส้นโครเมียมที่ลากยาวตั้งแต่กระจกมองข้างถึงท้ายรถให้ความรู้สึกพรีเมียม หลังคาซันรูฟพาโนรามาขนาดใหญ่ช่วยให้ภายในโปร่งโล่งและเพิ่มความหรูหราในทุกการเดินทาง ด้านท้ายรถโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดทรงตัว L แนวตั้งแบบใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี กันชนหลังสีทูโทนพร้อมแถบสะท้อนแสงและปลายท่อคู่เพิ่มความสปอร์ตอย่างลงตัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความกว้างขวาง และการตกแต่งที่หรูหรามากขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมการตกแต่งด้วยวัสดุแบบลายไม้และอลูมิเนียมเงา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านทรงสปอร์ตพร้อม paddle shift ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบจุดสอง นิ้วเต็มรูปแบบและหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถว สอง และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C ครบทุกที่นั่งเบาะแถว สอง สามารถพับได้แบบแยก หกสิบต่อ สี่สิบ เพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านหลังที่สามารถจุได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรเหมาะสำหรับการเดินทางทั้งครอบครัวหรือไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ในด้านขุมพลัง CR-V สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและรุ่นไฮบริด E เอช อี วี เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร i-VTEC Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวให้กำลังรวมสูงถึง สองร้อยสี่ แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบ อี ซี วี ที พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ในรุ่นท็อปให้การยึดเกาะถนนที่มั่นใจในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกถนนลื่นหรือทางลูกรัง ระบบช่วงล่างของ CR-V ใหม่ถูกปรับจูนมาให้มีความนุ่มนวลและแน่นขึ้น เพิ่มความมั่นใจทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ระบบการสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ให้การควบคุมที่นิ่งและแม่นยำขึ้น ด้านระบบความปลอดภัย สองพันยี่สิบหก CR-V มาพร้อม Honda Sensing รุ่นล่าสุดครบทุกฟีเจอร์ทั้งระบบช่วยเบรกก่อนการชน ซี เอ็ม บี เอส ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน เอ ซี ซี ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ เอส ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง พร้อมกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อัจฉริยะอย่าง Honda Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถจากสมาร์ทโฟน เปิดแอร์ก่อนขึ้นรถเช็คตำแหน่งรถและแจ้งเตือนการบำรุงรักษาอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายระดับพรีเมียมในทุกการใช้งาน สองพันยี่สิบหก Honda CR-V คือ SUV ที่ครอบคลุมทุกมิติขององค์การใช้ชีวิตยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยภายในหรูหราระบบขับเคลื่อนที่ประหยัดน้ำมันและทรงพลัง ฟีเจอร์ความปลอดภัยแน่นเต็มคัน และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกคนในครอบครัว หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ใช้งานได้ทุกวันทั้งในเมืองนอกเมืองเที่ยวกับครอบครัวหรือขับคนเดียวอย่างมีสไตล์ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก คันนี้คือคำตอบที่มั่นใจได้ในทุกด้าน ขอบคุณที่รับชม Luxury Auto อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ระดับพรีเมียมก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ